สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาชมนะคะ แล้วพามาปลูกต้นบอนนะคะ อันนี้เป็นบอนสีเนาะที่เป็นที่นิยมนะคะ อันนี้ก็ใช่นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาปลูกต้นบอนด้วยหัวนะคะ นะเดี๋ยวเราอันนี้ก็เป็นบอนสีนะคะ แต่ชื่ออะไรงั้นพี่กันตรีก็จำไม่ได้นะ อันนี้พอดีมันอยู่ในสวนก็เลยมาปลูกไว้นะคะ ค่ะนี่อีกต้นนึงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าฮกหลงนะคะ เพื่อนๆฮกหลงนะ แต่วันนี้เราจะขยายพันธุ์ด้วยหัวนะคะ เพื่อนๆนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะ มาชมการปลูกบอนสีแล้วก็ฮกหลงนะคะนะด้วยหัวนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะเพื่อนๆนะคะอันนี้ใบมันสวยมากเลยนะคะ ต้นฮกหลงนะคะ ค่ะอันนี้เป็นต้นนะคะ เป็นหัวนะเขาเรียกหัวนะคะ เป็นหัวของ บอนนะคะ เป็นหัวของฮกหลงนะคะ เพื่อนๆที่เราสั่งมานะ สั่งมาเป็นอย่างนี้เลยนะคะฮกหลงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการขนส่งนะคะ นะจากใบที่สวยนะคะ ก็เป็นแบบนี้นะ เพื่อนๆเห็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกนะ ตัดต้นมันออกนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะตอนนี้เริ่มจะผลินะคะผลิเป็นต้นอ่อนละพี่กันตรีดูแล้วไม่ผิดหวังนะคะ ที่เห็นเป็นปุ่มๆอย่างเงี้ยนะเขากำลังจะผลิ หัวหนึ่งเนี่ยนะคะ แบ่งได้ตั้ง4หัวเลยนะคะอันนี้คือหัวของฮกหลงนะคะ ที่พี่กันตรีสั่งมาซึ่งมัน ใช้เดินทางหลายวันเลยนะ เดี๋ยวนี้นะคะ ก็เริ่มจะผลิแล้วนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ ถ้าใครสั่งซื้อต้นไม้ทางเคอรี่ทางอะไรนะมันก็จะมีปัญหานิดนึง นะเดี๋ยวเราจะแบ่งหัวหนึ่งเนี่ย หัวหนึ่งเราจะแบ่งได้2หัวนะคะ4หัวยังได้เลยแต่ว่าพี่กันตรีจะแบ่ง เป็น2หัวนี้หัวฮกหลงนะคะ จะปลูกด้วยหัวแล้วก็อันนี้ อันนี้ก็สั่งมาเหมือนกันนะเพื่อนๆ ก็เรียกว่าอีเหนานะคะ บอนสีเหมือนกันเขาเรียกว่าอีเหนาเห็นไหมเริ่มแตกแล้วนะคะ แตกแล้วโอ้โหไม่ผิดหวังนะคะ แตกทั้งนั้นเลย อันนี้พี่กันตรีก็จะแบ่งเหมือนกัน แบ่งได้4ต้น นะ ขุดให้ได้หัวมาอย่างนี้นะคะหัวมาแบบนี้จะดีกว่าที่เราสั่งเป็นต้นนะคะเดี๋ยวเราจะตัด แบ่งเป็น4หัวนะคะเพื่อนๆลองดูนะ นี่เป็นหัวที่เราสั่งมา นี่เขาเรียกอีเหนานะคะ อีเหนา นี่ เริ่มแล้วผลิแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เราไม่สั่งเอาเป็นต้นนะเราสั่งทั้งสองอย่างเลย คือสั่งทั้งเป็นต้นแล้วก็สั่งเป็นหัวนะคะแต่อันนี้มาเป็นแบบนี้ ก็ไม่ได้ตกใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องปกติ ช่วงนี้นะคะการขนส่งอะไรก็ช้ามากๆเลยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวพี่กันตรีจะพามาปลูกอ่ะ เสร็จแล้วลองมาดูดินนะพี่กันตรีเตรียมดินไว้แล้ว เตรียมดินใส่กระถางไว้แล้วนะคะเพื่อนๆต้นนี้ซื้อมาทั้งต้นเลยแต่มันแพงนะคะ นี่ก็ซื้อมาทั้งต้นมันแพงเดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกกัน ก็เตรียมดินอย่างเงี้ย เตรียมดินอย่างนี้นะคะ อันนี้กระถางใบนี่ก็จะใหญ่หน่อย กระถางใหญ่หน่อยนะคะ เตรียมดินอย่างนี้เลยเพราะว่าพี่กันตรีไม่ได้ทำขายนะคะ เราไม่ได้ทำขายเราเตรียมดินไว้ก่อนปลูกไว้ก่อน อันนี้กระถางเล็กถ้าใครจะทำขายนะขอแนะนำกระถางเล็กๆอย่างนี้นะคะ ใบละ5 บาทแล้วมันไม่เปลืองดินด้วย ก็ใช้ดินน้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกบอนกันนะคะวิธีปลูกบอนสีด้วยหัว วิธีง่ายๆนะคะเนาะ ถ้าซื้อเป็นต้นเนี่ยแพงนะคะบางต้นเป็นพัน บางต้นเป็นพันนะคะบางต้น500แต่อันนี้เราซื้อหัวมานี่ก็ถือว่าถูกนะคะ นะอันนี้เป็นฮกหลง ฮกหลงอันนี้เป็นอีเหนา เขาบอกเป็นอีเหนานะแต่พี่กันตรีไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวเราก็มาลุ้นๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งหัวก่อน หัวหนึ่งแบ่งได้4หัวนะคะ ก็แบ่งได้หัวหนึ่งได้4กระถางนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ตัดนะคะ ตัดหัวบอนนะคะหัวหนึ่งได้4หัวนะคะเนาะ นี่ก็เตรียมจะแตกทั้งนั้นเลยนะคะหัวหนึ่งได้4หัวซึ่ง ประหยัดนะคะเพื่อนๆนะ เราแบ่งแบบนี้นะ ต้นไหนที่กำลังจะผลิแล้วก็ ใช่ทั้งนั้นเลย เป็นหัวบอนนะคะ หัวบอนสี อันนี้ฮกหลงนะคะเพื่อนๆตัดแบ่งนะ เดี๋ยวเราจะปลูกละนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะปลูกหัวฮกหลงแล้วนะคะเพื่อนๆนะ นี่หัวฮกหลงนะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกลงไป ปลูกลงไปนะคะ แล้วก็ดินกบลงไป นี่เหมือนกัน หัวฮกหลง กลบลงไปนะคะ เดี๋ยวก็แตก นี่ ต้นนี้ก็เหมือนกันหัวฮกหลง ไม่ได้กลัวหยัก นี่นะคะ หัวฮกหลง เดี๋ยวก็รู้นะคะ จ่าหรือหมู่อ้าว เนี่ยอันนี้ หัวฮกหลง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 เรามี6ตะกร้านะคะเอ้ยไม่ใช่6กระถางนะเพื่อนๆฮกหลงอันนี้ปลูกไปแล้วต่อมาบอนสี บอนสีเดี๋ยวก็จะปลูกแล้วเอานำมาดู นี่ต้นนี้เนี่ยไม่ผิดหวังเลยแต่ว่าพี่กันตรีแบ่ง บอนสีของเรา นี่นะคะ บอนสี เอาอันนี้ก่อน นี่ บอนสีนะคะ ทุกอันเลยจิ้มไปหมดเลย จิ้มหมดจิ้มหมด จิ้มไปทุกอันเลย เดี๋ยวเราก็รดน้ำไว้ เล็กใหญ่ เล็กใหญ่ ดูแล้วสัก10 กว่าวันก็น่าจะออกละ นี่ ต้นนี้ไม่ผิดหวัง เริ่มงอกแล้วนะคะ บอนสีเริ่มงอกแล้ว นี่ จิ้มเข้าไป จิ้มเข้าไป วิธีปลูกบอนสี ด้วยวิธีง่ายๆ เห็นไหมคะ น่เดี๋ยว ท่าน เดี๋ยวต้าจะประมาณสัก2 อาทิตย์นะคะ นะเดี๋ยวเราวันนี้เป็นบอนสีกับฮกหลงนะคะเพื่อนๆ โดยใช้หัวปลูกนะคะ ง่ายๆมากเลย ใครที่ซื้อมาแล้วต้นมันตายนะคะ ใบมันเหี่ยวเฉา ก็ไม่ต้องไปเสียอกเสียใจนะเพื่อนๆนะ หัวมันยังอยู่นะคะ หัวยังอยู่แล้วก็ตัดใบออกแล้วก็ปลูกใหม่นะคะ เดี๋ยวรอดูอีกสัก2 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆ